ยุวเกษตรกรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกทุกคน ฝึกของเหล่าเยาวชน
ครับสวัสดีครับผมนายจิรเมท สุกรีผู้อำนวยการโรงเรียนสระพังวิทยาคม วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดความรู้เรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โดยจุดเริ่มต้นก็คือเป็นโรงเรียนยุวเกษตรกรของ ในอำเภอบ้านแท่นนะครับเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับซึ่งได้ดำเนินการมาเกือบ สิบ ปีนะครับซึ่งแนวคิดนี้ก็เพื่อหวังให้นักเรียนของโรงเรียนสระพังวิทยาคมและก็ชุมชน ได้มีองค์ความรู้ของ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสู่สถานศึกษาและที่สำคัญมีเกิดความภาคภูมิใจและให้เด็ก เห็นคุณค่าในอาชีพเกษตรกรรมโรงเรียนก็ได้ดำเนินการกลุ่มยุวเกษตรกรนะครับซึ่งเพื่อสร้างคุณค่าองค์ความรู้ให้ผู้เรียนนั้นตระหนักและเห็นความสำคัญในการจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกร เพื่อได้ข้อมูลความรู้เหล่านั้นมาพัฒนาบ้านเกิดของผู้เรียนเองตลอดจนชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาที่ทรงคุณค่าเพื่อให้เกษตรกรในละแวกของโรงเรียนได้มาพัฒนาและก็ศึกษาหาความรู้ในโอกาสต่อไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ในกิจกรรมดีๆให้กับ โรงเรียนก็ต้องขอบคุณกลุ่มยุวเกษตรกรและก็คุณครูทุกท่านครับครับในการดำเนินการของกลุ่มยุวเกษตรกรของโรงเรียนสะพานวิคมสิ่งแรกที่คือเราบริหารจัดการเรื่องน้ำนะครับให้ เพียงพอต่อการใช้การรูปของการเกษตรกรรมนะครับ เราก็มีได้รับความร่วมมือจาก โครงการแคทเพาะพันธุ์ดีนะครับซึ่งเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของเทคโนโลยีในการถ่ายทอดและก็การบริหารจัดการน้ำเพื่อลด แรงคนนะครับในการใช้โดยใช้ระบบเปิดน้ำระบบอัตโนมัตินะครับทางผ่านระบบสมาร์ทโฟนนะครับก็เป็น เพื่อทำให้นักเรียนเนี่ย เข้าถึงและเข้าใจง่ายในการปฏิรูปของยุคเกษตรยุคใหม่นะครับก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งครับ ครับในของกิจกรรมโรงเรียนสามัญคมของยุวเกษตรกรนะครับก็มีการส่งเสริมให้ มีหลักสูตรนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้เรียนรู้ครบอย่างวงจรนะครับได้โรงเรียนก็ได้ทำกิจกรรม เอ็ม โอ ยู กับวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีขอนแก่นเพื่อให้ผู้ ส่งเสริมนะครับผู้เรียนนั้นมีคุณภาพในการจัดการเรียนการสอนอย่างสมบูรณ์แบบนะครับตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นจบสถานศึกษาจบ ด้านสายอาชีพควบคู่กันไปเรื่องของทวีศึกษาด้านเกษตรกรรมทำให้ผู้เรียนนั้นมีอนาคตมีทางเลือกนะครับเลือกที่จะประกอบอาชีพในด้านเกษตรกรรมและก็เลือกในสิ่งที่เขาถนัดและชอบและเป็นรักษาความเป็นพื้นฐานของเกษตรกรรมของชุมชนที่บ้านของนักเรียนอยู่นะครับครับในฐานะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนและที่สำคัญก็อยู่ในฐานะเป็นที่ปรึกษา นะครับกลุ่มยุวเกษตรกรของโรงเรียนสาพังวิทยาคมก็มีแนวคิดนะครับผลักดันให้กลุ่มยุวเกษตรกร ดำเนินการให้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับหวังว่าเพื่อให้ ผู้เรียนมีอนาคตนะครับหลักในการสืบทอดเจตนารมณ์ของยุวเกษตรกรนะครับ และที่สำคัญ ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาที่ต้องเป็นแบบอย่างแล้วนำพาผลักดันส่งเสริมนะครับให้ ผู้เรียนนั้นประสบความสำเร็จในกิจกรรมที่เขาชอบโดยเฉพาะเรื่องของการเรื่องชุมนุมนะครับจะเห็นได้ว่าผู้เรียนมีความต้องการและเลือกชุมนุมในสิ่งที่เขา ถนัดและก็ในพื้นเพพื้นฐานของวิถีชีวิตของผู้เรียนเองนะครับ และที่สำคัญทางโรงเรียนก็กำหนดให้มีหลักสูตร เกษตรกรรมนะครับร่วมกับ วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีขอนแก่นนะครับเพื่อที่จะมาถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียนโดยเรียนในสายอาชีพนะครับซึ่งเป็นด้านเกษตรกรรมผู้เรียนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับทำให้ผู้เรียนนั้นมีอนาคตมีทางเลือกในการประกอบอาชีพต่อไปครับ ในผลงานของที่ผ่านมาของกลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนสาพังวิทยาคมนะครับก็ได้ดำเนินการมีผลงานมากมายทั้งระดับอำเภอระดับจังหวัดและระดับภาคนะครับ ข้าพเจ้าก็ได้ร่วมกิจกรรมพัฒนาของชุมนุมตามหลักสูตรเพื่อเป็นรากฐานเป็นพื้นฐานในการ ให้กลุ่มยุวเกษตรกรนั้นเข้มแข็งนะครับโดยกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากความสนใจของผู้เรียนเองนะครับข้าพเจ้าให้การสนับสนุนงบประมาณโครงการ สิ่งอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตลอดจน องค์ความรู้นะครับถ่ายทอดจากผู้เชี่ยวชาญในหลาย ในหลายสาขาของเกษตรกรรมนะครับจากอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีขอนแก่นก็ดี วิถีชุมชนชาวบ้านก็ดีที่ ผู้มีองค์ความรู้ปรัชญาชาวบ้านต่างๆนะครับก็ถ่ายทอด รวมไปถึงการเข้าไปหา แหล่งเรียนรู้ศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับก็ส่งเสริมให้ยุวเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับในฐานะเป็นที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรของโรงเรียนสาพังวิทยาคมนะครับ การเป็นผู้นำองค์กร นะครับผลักดันจะต้องแสวงหาความรู้ศึกษาข้อมูลอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ได้นำข้อมูลเหล่านั้นมาพัฒนาองค์กรโดยเฉพาะกลุ่มยุวเกษตรกรที่สนใจตลอดจนชุมชนประชาชาวบ้านนะครับและที่สำคัญอำเภอบ้านแท่นเป็น พื้นฐานรากเศรษฐกิจของส้มโอบ้านแท่นนะครับที่มีชื่อเสียงในการ ผลิตนะครับผลผลิตได้จำนวนมากและก็เป็นที่ยอมรับของตลาดนะครับและที่สำคัญพื้นที่ของอำเภอบ้านแท่นสามารถปลูกส้มโอและมีพื้นที่ของ จี ไอ สินค้าและก็แปลงสาธิตในพื้นที่สินค้าอัตลักษณ์มากมายนะครับเราก็เป็นผู้นำไป ให้ความรู้ในส่วนนี้ให้กับเด็กและเยาวชน ตลอดจนกลุ่มยุวเกษตรกรอีกทางหนึ่งนะครับก็ใช้เวลาว่างจาก การทำงานนะครับไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็มาถ่ายทอดเชิง อนุรักษ์เชิงท่องเที่ยวให้กับกลุ่มยุวเกษตรทำอย่างไรให้สถานศึกษาเป็นแหล่ง ศึกษาข้อมูล ทำอย่างไรให้สถานศึกษานั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ นะครับด้านเกษตรกรรมก็มีแนวคิดและพยายามที่จะผลักดันให้เกิดความสู่ความสำเร็จซึ่งจะต้องอาศัยความร่วมมือทุกภาคส่วนนะครับครับแน่นอนครับในการดำเนินกิจกรรมต่างๆก็จะต้องเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถึงแม้ว่าเราทำเกษตรกรรม เราก็คงจะต้องทำเป็นเกษตรกรรมสมัยใหม่นะครับเพื่อให้ สิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านั้นนะครับอยู่รอบตัวเรานั้นอยู่ดังเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับเราจะลดละ เลิกใช้สารเคมีนะครับหันกลับมาใช้ของกลุ่มของเกษตรอินทรีย์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ไปถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียนและที่สำคัญสิ่งแวดล้อมธรรมชาติจะต้องอาศัยอยู่ด้วยกันกับ มนุษย์เราอยู่ต่อไปนะครับถ้าหากกลุ่มยุวเกษตรกรได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเป็นแรงผลักดันทำให้เกิดแรงบันดาลใจนะครับว่าเราอยู่สามารถอยู่กับธรรมชาติได้ ในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับโรงเรียนก็ได้ดำเนินการใช้ ทรัพยากรนะครับ สาม อาร์ เอส ได้แก่ R แรกนะครับ R Reduce นะครับคือลดการใช้ในการบริโภคทรัพยากรที่ไม่จำเป็นลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ R ที่สอง Reuse นะครับคือการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดนะครับโดยการนำสิ่งของมากลับมาใช้ใหม่ให้ได้นะครับและที่สำคัญท้ายก็คือ R Recycle นะครับคือการนำหรือเลือกใช้ทรัพยากร ที่สามารถนำมารีไซเคิลหรือนำกลับมาใช้ได้ใหม่เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นหัวใจหลักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมซึ่งจะต้องปลูกฝังให้กลุ่มเด็กและเยาวชน ต่อไปเช่นเดียวกันครับกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนสาพัญคมก็นำสิ่ง สาม อาร์ เหล่านี้นะครับมาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเศษวัสดุ ใบไม้นะครับสามารถมาทำมาเป็นปุ๋ยหมักได้นะครับ มูลสัตว์ก็สามารถที่จะมาเป็นปุ๋ยได้เช่นเดียวกันตลอดจน เศษวัชพืชที่เราถางนะครับก็สามารถมาปลูกพืชคุมคุมดินคุมหญ้าได้นะครับเพื่อไม่ให้ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมีงอกเงยปฏิกูลเกิดขึ้นมานะครับคลุมหญ้าทำให้เกิดดินชุ่มชื้นนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญข้าพเจ้าแนะนำ องค์ความรู้ในเรื่องของ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาใช้นะครับโดยได้ไปถ่ายทอด วันพ่อนะครับที่ กรุงเทพมหานครนะครับในช่วงของเดือนธันวานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับก็คือวันที่แปดถึงสิบสองธันวาคมนะครับเป็นต้นแบบของ แห่งความดีนะครับวิถีไทยในแบบพ่อนะครับโครงการที่สองก็คือรู้การบริหารจัดการน้ำนะครับสาธิตในการเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจังหวัดปทุมธานีนะครับที่ผ่านมาโรงเรียนสาพัญคมก็ได้ไป แสดงแนวคิดนะครับต้นแบบเพื่อให้ ทุกคนทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าโรงเรียนก็สามารถดำเนินการธนาคารน้ำใต้ดินนะครับและที่สำคัญ ในการแสดงจิตอาสาพัฒนาคูคลองเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ พี่น้องประชาชนตลอดจนผู้เรียนนะครับในเรื่องของจิตอาสารักคูคลองรักบ้านเกิดนะครับทำความสะอาดคูคลองทำความสะอาดพื้นที่ ในชุมชนในหมู่บ้านเก็บ ขยะกวาดถนนเป็นต้นนะครับ ข้าพเจ้าก็เล็งเห็นสิ่งสำคัญของการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษานะครับซึ่งองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะได้ทรงมีพระดำรัส นะครับชี้แนะชี้นำแนวทางในการปฏิบัติไว้นะครับเพียงเพียงแต่ทุกคนนะครับได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงท่านพระองค์ เนี่ยมามาใช้ให้เกิดประโยชน์แน่นอนครับเราจะฟันฝ่าวิกฤตความยากไร้ความยากจนตลอดจนสิ่งต่างๆที่เราลำบากกันอยู่นะครับ พระองค์ท่านได้เล็งเห็น สิ่งเหล่านี้ก็อยากให้ ทุกท่านนะครับมาร่วมแรงร่วมใจผลักดันโครงการ ดีๆของพระองค์ท่านไปสู่เป้าหมายดัง
ยุวเกษตรกรของไทย
หวังนะครับดังที่พระองค์ท่าน ตั้งใจให้กับเกิดกับพี่น้องชาวไทยทุกคน
ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกทุกคน ฝึกของเหล่าเยาวชน ให้ขุดค้นแหล่งทรัพยากร พื้นดินไทย อุดมด้วยที่ทำกินทรัพย์ในดินมากมายจงอย่านิ่งนอน รวมแรงใจ พดุงไว้ให้บวรทรัพยากรเกษตรกรของไทย